ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลอนต่อเนื่อง
เรื่องหลอนวันนี้มีชื่อเรื่องว่า บ้านท้ายทุ่ง ก่อนจะไปรับฟังเรื่องหลอน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ที่ปลายทุ่งนาของอำเภอหนึ่ง ในจังหวัดพิจิตร มีบ้านไม้เก่าหลังหนึ่ง ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปอาศัย คนในหมู่บ้านเรียกมันว่า บ้านท้ายทุ่ง จนกระทั่ง แป้ง หญิงสาววัย ยี่สิบแปด ปี จากกรุงเทพ ตัดสินใจย้ายกลับบ้านเกิด เพื่อพักใจจากชีวิตในเมือง เธอเลือกเช่าบ้านหลังนี้ เพราะค่าเช่าถูก แต่เธอไม่รู้เลยว่า มันไม่เคยว่างเลยจริง คืนนั้น แป้งนั่งฟังเสียงจักจั่นกับเสียงลมพัดลอดช่องไม้ อากาศเย็น เงียบเกินไปจนขนลุก จนกระทั่งเที่ยงคืน ได้ยินเสียงเคาะเบาๆ จากใต้ถุนบ้าน ตึก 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 เสียงเหมือนคนใช้ไม้เท้าเดินวนอยู่ข้างล่าง แป้งหยิบไฟฉายส่องลงจากช่องพื้นไม้ เห็นเพียงความมืดกับเงาเล็กๆ ที่ขยับหายไปอย่างรวดเร็ว วันรุ่งขึ้น แป้งถามชาวบ้านใกล้เคียง แต่ทุกคนทำเพียงหลบตา ไม่ตอบ มีแค่ยายแก่คนหนึ่งที่พูดเสียงเบาๆว่า ถ้าได้ยินเสียงเรียก อย่าขานรับเด็ดขาด คืนนั้น แป้งได้ยินเสียงผู้หญิง เรียกชื่อจากข้างนอกบ้าน แป้ง แป้ง ออกมาหน่อยสิลูก เสียงนั้นเหมือนแม่เธอมาก แต่แม่อยู่กรุงเทพ จะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เธอพยายามไม่ขานตอบ แต่ประตูบ้านกลับเปิดเองช้าๆ ตามด้วยเสียงฝีเท้าเบาๆ เดินเข้ามาในห้อง เช้าวันต่อมา แป้งกลับไปหายายคนนั้นอีกครั้ง ยายเล่าว่า บ้านหลังนี้ เคยมีแม่ลูกสองคน อาศัยอยู่ แม่พิการ เดินไม่ได้ ต้องใช้ไม้เท้าตบพื้นเรียกลูกอยู่เสมอ แต่วันหนึ่ง ลูกสาวหายไปอย่างไร้ร่องรอย แม่มันเสียสติ ตะโกนเรียกลูกทุกคืน จนตายอยู่ใต้ถุนบ้านนั้นเอง เสียงที่แป้งได้ยินเมื่อคืน มันคือเสียงไม้เท้า เรียกหาลูก แป้งตั้งใจจะย้ายออกในวันรุ่งขึ้น แต่คืนนั้น ฝนตกหนัก ฟ้าแลบสว่างวาบเป็นระยะ เสียงเคาะจากใต้ถุนบ้าน กลับมาดังอีก คราวนี้ชัดกว่าเดิม ตึก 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 เสียงไม้เท้าคล้ายจะขึ้นบันไดมาทีละขั้น แล้วเสียงผู้หญิงแหบผ้า ก็พูดขึ้นเบาๆ แป้ง ลูก อยู่ไหน แป้งหันกลับไปอย่างช้าๆ หญิงชราหน้าซีด ผมยาวเปียกน้ำ ยืนอยู่ตรงนั้น ในมือถือไม้เท้า และมีเลือดไหลจากดวงตา เช้าวันต่อมา ชาวบ้านพบว่า ประตูบ้านท้ายทุ่งเปิดอ้า แต่ไม่มีใครพบตัวแป้งอีกเลย มีเพียงรอยไม้เท้าสามจุด อยู่บนพื้นเปียกฝนหน้าบ้าน และทุกค่ำคืน จะได้ยินเสียงเคาะจากใต้ถุน ตึก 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 เหมือนใครบางคนยังคงเดินหาลูกของเธอไม่จบสิ้น ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องหลอนในวันนี้ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์